คนที่ทิ้งคุณไปในใจลึกๆเขาอยากกลับมาหาคุณไหมคนคนนี้ของคุณ เขายังคิดถึงคุณ เขายังเป็นห่วงคุณเขายังรักคุณไหม คนที่เดินจากคุณไปใจลึกๆเขาอยากกลับมาหาคุณไหม เรามาดูพลังงานไพ่กันนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ใจลึกๆของเขาเขาอยากจะกลับมาหาคุณอีกไหมเป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เรามาทายพลังงานใจเขาว่าเขาอยากกลับมาอีกไหมคนคนนี้ของคุณ เป็นดวงแรนดอมนะ ลึกๆในใจของเขาอยากกลับมาหาคุณอีกไหมคนคนนี้ ห้าใบนะ ลึกๆภายในใจของเขา อยากจะหวนกลับมาหาคุณอีกไหมคนคนนี้ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขในครอบครัว ที่สมบูรณ์ที่สมหวัง มีความสุขอย่างมากมาย สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนู ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขกันอย่างมาก เวลานี้เขาทุ่มเททั้งกายทั้งใจเพื่อคุณเขาทุ่มเททุกสิ่งอย่างคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เวลานี้เขาคิดมาก เขาเครียดเขาคิดเยอะ เขาคิดต่างๆนานาคนคนนี้ เขาคิดมากมาย Nine of Swords เขาคิดมากเขานอนไม่หลับเขาเครียดมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขามีความเครียดนะคนคนนี้เวลานี้ Ten of Swords เขาเสียใจนะเขาเสียใจอย่างมากมายคนคนนี้ คนที่เดินจากคนไป คนที่ทิ้งคนไปเวลานี้เขามีความเสียใจอย่างมากมาย สิบดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม เขามีความเจ็บปวด เขามีความเสียใจ จากการที่เขาทิ้งคุณไป ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาจะมีความมุ่งมั่นจริงจังทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้ เขาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างตั้งใจจริงจัง สำหรับตัวเขาชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาคิดมากเวลานี้เขาคิดมากมาย คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ เขาไม่เคยลืม อดีตที่ผ่านมากับคุณ ที่เคยมีความสุขอยู่ร่วมกัน ที่มีความสุขในครอบครัวอันเดียวกัน เขาคิดถึงวันเวลาที่ผ่านมาเขาเสียดายวันเวลาที่ผ่านมา ทุกสิ่งอย่างต่อไปนี้เขาอยากกลับมาหาคุณ เขาอยากจะมามีครอบครัวใหม่เหมือนเดิมกับคุณ เขาอยากจะมี ความพร้อมหน้าพร้อมตากับคุณ เขาอยากกลับมานะคนคนนี้ เขาอยากหวนกลับคืนหาคุณ ให้ครอบครัวมีความสุขเหมือนเดิม เขาคิดมากคิดเยอะเวลานี้ เขาอยากกลับหาคุณนะคุณเป็นคนที่สวยคุณคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาคิดถึงความดีของคุณ เขาคิดถึงความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนของคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆนะ เขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมกับคุณนะคนคนนี้เขาอยากกลับมาหาคุณอีกนะ